สวัสดีน้องๆ AI Builders ทุกคนนะครับ ก็ พี่ไมค์นะครับ กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทิติพัฒน์นะครับ เป็นอาจารย์อยู่ที่ ภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ที่มหิดลครับ เดี๋ยวให้กุกกิกแนะนำตัวครับ
ครับผมกุกกิกนะครับผมเป็นเอ่อ researcher ที่ สี่สิบห้า degree นะครับผม วันนี้เป็นที
ครับผม
เอ ให้กับทางอาจารย์มา
<laughs> ขอบคุณครับ ก็หลักๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอน Git กับ GitHub กันนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะไปสอน Google Colab กัน เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เห็นภาพรวมเนะว่า tools ที่เราใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น วิดีโอ section session ที่เกี่ยวกับ tools เป็นหลักเนาะ เรามาพูดถึง Git กับ GitHub ก่อนดีกว่าครับ เป็นเรื่องแรกนะครับที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็ กุกกิกเคยมีปัญหาเรื่องการเก็บชื่อไฟล์ไหมครับ สมมติว่ามี ทำไฟล์หนึ่งไฟล์ แล้วก็ต้องเก็บเป็นชื่อ final ใช่ไหมพอเราส่งไปให้ อาจารย์ของเราหรือว่าส่งไปให้อีกคนนึงเนี่ยก็ต้อง record อีกไฟล์หนึ่งใช่ไหมเป็นแบบว่า final revision จุดสองจุดสามอะไรเงี้ย
ครับ final ที่ไม่มีจริงอันนี้เป็นแบบปัญหาของทุกวงการครับ
ใช่ครับ เราก็มีแบบ final rev หก final rev แปดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง
แต่
มันทำให้แบบมันเป็นปัญหาเนี่ยถ้าเราเขียนโค้ดเนี่ย ถ้าเรามีเวอร์ชันของโค้ดหลาย ๆ เวอร์ชันแล้วเรามี โค้ด underscore หนึ่งโค้ด underscore สองโค้ด underscore กุกกิกอะไรเงี้ย เราก็อาจจะแบบ หัวระเบิดได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคือในอดีตกาลเนี่ยคนก็เลยไปไปคิดเทคนิคเนาะคิดวิธีที่ทำให้เราสามารถแบบ track record หรือการ แก้ไฟล์เหล่านี้ได้นะครับ มันก็เรียกว่า version control นั่นเอง นะครับ version control เนี่ยเป็นระบบแล้วกัน ต้องพูดว่าเป็นระบบภาพรวมนะที่ทำให้เราสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงของไฟล์หรือเซตของไฟล์ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถดึงเวอร์ชันของไฟล์เนี่ยที่อยู่ในอดีตเนี่ยกลับมาใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ต้องมีปัญหาเรื่องชื่อไฟล์เนอะคือเรา แทนที่เราจะแบบมีชื่อไฟล์เราไปดูแบบ checkpoint ก่อนหน้า หรือว่า checkpoint ในอดีตที่เราทำไว้ เราจะได้ดึงมันขึ้นมาได้ เนอะ ในการจัดการนะครับ ก็โห version control เนี่ยมันมีแบบ วิธีเยอะแยะเลยนะครับ ก็อาจจะแบบว่าใช้ใน local computer เฉยๆก็ได้ ก็คือว่าเก็บเวอร์ชันต่างๆของของไฟล์ใช่ไหมครับ มันก็จะมี อีก ยุคหนึ่งเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็น central version control system นะครับ ที่คนเนี่ยเริ่มคิดถึงแล้ว แต่ว่าเอา version control เนี่ยเวอร์ชันเนี่ยไปอยู่ไปอยู่ที่ศูนย์กลาง แล้วเราสามารถดึงเวอร์ชันต่างๆ ออกมาได้จากศูนย์กลางนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าปัญหาปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ คล้ายๆกับยุคปัจจุบันเนี่ยแหละ ก็คือว่า คือพอบริษัทเหล่านี้มันเริ่มมีศูนย์กลางเยอะๆใช่ไหมมันเริ่มเล่นตัว เริ่มแบบว่า เอ้ย เราเริ่มคิดเงินอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะเริ่มแบบบอกว่า เออ ดึงออกมาแล้วแบบมันมันเจ๊งพอดีอะไรเงี้ยดึงออกมาไม่ได้เงี้ยมันก็เลยมีปัญหา ซึ่งไอ้ปัญหาเนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นกับ นักพัฒนาที่ชื่อว่า Linus Torvalds นะคือเขาเป็นแบบว่าคนที่เขียน Linux เนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยตอนแรกเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับ BitKeeper เนี่ยแล้วก็ดึงไฟล์ออกมาได้อะไรเงี้ย develop Linux ในแพลตฟอร์มได้ แต่ว่าจากนั้นเนี่ย มันทำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า โอ้ ทำมาเป็นแบบที่สามดีกว่า แบบ distributed version control system นะครับ เลย คือแทนที่เวอร์ชันทุกอย่างเนี่ยมันจะไปอยู่ในศูนย์กลางใช่ไหมมันคือทุกๆโฟลเดอร์เนี่ยมันมี history ของไฟล์นั้นด้วย เช่นแบบว่าเรามีแบบเซิร์ฟเวอร์เนี่ยที่ host ไว้อาจจะเป็น ในปัจจุบันก็เป็น GitHub เป็น เป็น ที่อื่นๆใช่ไหมครับเออเป็นเป็นเซิร์ฟเวอร์ศูนย์กลางเนี่ยเราเราสามารถดึงโฟลเดอร์มาได้ แล้วโฟลเดอร์นั้นเนี่ยก็มี history ด้วยเนาะ สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเอ่อ ไอระบบศูนย์กลางเนี่ยมันเจ๊งไปเนี่ยใน local computer เราก็ยังมี history อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
นะครับ ที่ที่เรา ที่เราทำนะครับ แล้วก็ไอ้ Git เนี่ยก็เป็น เป็น popular นะ popular ที่สุดเป็น tool ที่ popular ที่สุดที่เป็น distributed version control นั่นเอง ถ้าใครสนใจนะครับ ดูต้นกำเนิดของ Git อะไรเงี้ยนะ ก็ไปดูสัมภาษณ์ได้นะครับของ Linus Torvalds เนี่ย แกพูดไว้น่าจะสักสิบปี สิบกว่าปีที่แล้วนะที่ Google นะครับ ก็มี quote ต่างๆ มากมายที่แบบว่า <laughs> ถ้าใครสนใจเนี่ยไปดูได้นะครับ quote ของ Linus Torvalds นี่ก็จะ รุนแรงบ้างไม่รุนแรงบ้างแล้วแต่เลเวล
เออ จิกกัดจิกกัดเล็กน้อย
<laughs> ใช่ แต่เขาก็เป็นโปรแกรมเมอร์ที่สุดยอดคนหนึ่งในในประวัติศาสตร์นะ
ครับ
Linus Torvalds เขาก็เลยแบบว่าตอนแรกเนี่ย มันมี version control หลาย ๆ แบบใช่ไหมแล้วก็มันเริ่มใช้ไม่ได้เนี่ย Linus Torvalds ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเขียนใหม่ขึ้นมาก็กลายเป็น Git ในปัจจุบันครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็เริ่ม adopt ใช้ ทุกวันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น version control ที่คนใช้เยอะที่สุด นะครับ อ่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น ส่วนสำคัญที่สุดว่า วิธีทำงานของ Git เป็นยังไงแล้วกันเนอะเราเราเริ่มจาก ฝั่งซ้ายสุดก่อนนะครับ ก็คือเรามี working directory เนี่ยก็คือเป็นโฟลเดอร์ที่เราใช้ทำงานปกติเนี่ยแหละครับ ก็เรียกเป็น directory เนอะแต่ว่าถ้าเราบอกว่าโอเคโฟลเดอร์เนี้ยจะกลายเป็น Git ได้ละเป็นแบบโฟลเดอร์ที่แบบมี มี Git ในช่วย track เนี่ย Git เนี่ยวิธีการทำงานเนี่ยคือเราสามารถ add ไฟล์เข้าไปในสิ่งที่เรียกว่า staging area ได้ คือแปลว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงไฟล์อะไรพวกนี้เนาะแล้วเราก็ add ไฟล์ตรงนี้เนี่ยไปอยู่ใน staging area ได้ แปลว่าเป็นไฟล์ที่ มันเปลี่ยนแปลงแล้วเราต้องการจะ track มัน นะครับ เราก็จะโยนไฟล์ตรงนี้เนี่ยเข้าไปใน staging area เราอาจจะโยนหนึ่งไฟล์ก็ได้สองไฟล์ก็ได้สามไฟล์ก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเปลี่ยนแปลงไฟล์เรียบร้อยเนี่ยพอเราคิดว่าโอเค ไฟล์ตรงเนี้ย ดูหน้าตาโอเคละ เราก็บอกว่าอ๋อเราอยากจะแบบเก็บ history ตรงนี้ไว้ เพราะว่าพอดีแบบว่าเรา add ไฟล์ add code ต่างๆ ไปเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่า commit ครับ คือ commit เนี่ย หลังจากเรา add ไฟล์ไปเรียบร้อยนะครับ commit เนี่ยจะทำการบอกว่า โอเค สิ่งที่เราเปลี่ยนไปเนี่ย เราจะต้องการเก็บ history ไป ไปเป็น history ที่เราเปลี่ยนไฟล์นะเราก็บอกด้วยว่า comment ตรงนี้เราจะ comment ว่าอะไร เช่นว่า เช่นอ่า my พี่นะครับ อาจจะบอกว่า อ่า เราปิดแบบ add readme เข้าไปเพิ่มเนี่ยเรา add documentation ตรงนี้ตรงนี้เพิ่ม add function นี้เข้าไปเพิ่มใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไปใน history กลางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมี history ของไฟล์ต่างๆ ใช่ไหมครับ ที่เราเปลี่ยนแก้ไปหลาย ๆ ครั้งเนี่ย สมมุติว่าเรา add แล้วเราก็แก้นะ เรา commit ไป เรา add แล้วเราก็ commit ไปเนี่ย เราก็จะมี history นะครับ history history ตรงนี้เนี่ยจะ store นะในเขาเรียกใช้สิ่งที่เรียกว่า S H A นะครับ S H A hash คือเขาเอาการเปลี่ยนแปลงไฟล์ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปเป็น hash อันหนึ่งนะที่บอกว่า อ๋อ เวลาเราอยากจะกลับไปที่ checkpoint นี้เนี่ย เราก็เลือกได้ว่า อ๋อ เราอยากจะกลับไปนี่ที่การแก้ตรงนี้พอดีก็เลือก hash ตรงเนี้ยแล้วก็เราก็ย้อนกลับไปได้ครับ ตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ทำทั้งหมดตรงนี้อยู่ใน local computer ของเราคือคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเรานะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามี host แบบว่า hosting service ต่างๆ มากมายที่ host GitHub repo นะครับ หรือว่าไอไอ working directory ของเรานะครับ ในออนไลน์เนอะมีตั้งแต่แบบ GitHub Bitbucket แล้วก็ GitLab นะครับ มีมี tools ให้เลือกมากมายนะครับ ก็ GitHub เป็น tool หนึ่งที่ popular มาก ๆ นะครับ อยู่ในโลกออนไลน์นะ ก็ host project เยอะแยะมากมาย เช่น NumPy เอ่อมี Hugging Face Transformer ที่เราจะใช้ใน A I Builder ด้วยเนอะมีแบบ Fast เอ ไอ ก็ host ใน GitHub อะไรเงี้ย เราก็จะมาเริ่มที่ GitHub กันก่อนนะครับ ก็โค้ดที่เรามีเนี่ย ตรงนี้เราก็ push ขึ้นไปนะครับ อยู่ใน GitHub ได้ โดยใช้คำสั่ง git push นะครับ เข้าไปใน GitHub เนอะก็จากนั้นเนี่ยสมมุติว่าเป็นกุกกิกก็ได้กุกกิกเนี่ยก็สามารถ clone repo ได้เนอะก็จะมีลูกศรตรงนี้นะครับ clone repo เข้ามาใน working directory ของกุกกิกเองใช่ไหมครับ แล้วถ้ากุกกิกเป็น developer กับพี่ด้วย สมมุติว่าอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันเนี่ยกุกกิกก็จะสามารถ add ไฟล์ใหม่เข้าไปนะครับ commit แล้วก็ push ซึ่งเป็นชื่อกุกกิกเข้าไปใช่ไหมครับ เราก็จะมี history ที่เป็นพี่ add แล้วก็เป็นกุกกิก add ด้วยนะครับ เดี๋ยวไอ้พวกเทคนิคต่างๆ ที่ทำงานร่วมกันเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีก็ได้นะครับ
เราสามารถเราสามารถแบบเหมือนใช้อ่าเรียกว่าเป็นความเข้าใจแบบภาษามนุษย์เพิ่มเติมนะครับอย่างเช่น Git add เนี่ยเหมือนกันการที่เราสร้างเอกสารขึ้นมา Git commit เหมือนกันที่เราแบบลงชื่อเอกสารตรงนั้นแล้ว Git push คือการส่งเอกสารที่เซ็นชื่อแล้วเนี่ยเข้าไปที่แบบหน่วยงานกลางแล้วเราค่อยแบบว่า
ใช่
copy ถ่ายเอกสารลงมาคือการ Git clone
อืม
สามารถสามารถแบบคิดอย่างนี้ได้ไหมครับ
คิดได้นะครับ คิดว่าเป็นเป็นแบบวิธีคิดที่แบบว่าง่ายเนอะง่าย เราจะได้รู้ว่าโอ้มันมีเอกสารที่เราทำเนอะแล้วก็
เราเซ็นชื่อ
เอาเอาไป เซ็นชื่อนะครับเซ็นชื่อไว้บอกว่ามันต้องแก้อะไรไปส่งไปให้ส่วนกลาง
ครับผมเซ็นชื่อแล้วก็ส่งส่งกลาง ครับผม
ใช่แล้ว Google ก็ copy ลงมาได้
ครับผม
ใช่เยี่ยมเลยครับ วิธีอื่น ๆ ที่ที่เราสามารถทำได้ใน Git นะครับ นอกจากเราแบบมี branch เนี่ยคือคือเวลาเรา develop เนี่ยเราจะมี branch กลางนะครับจะเรียกว่า main branch ละกัน main branch ที่ที่เป็นแบบ developer กลางใช่ไหมครับแบบ ที่สามารถ push ได้ Git สามารถ push ได้ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบบอกว่าอุ้ยไอการ develop ใน branch เดียวกันเนี่ยมันอาจจะชนกันใช่ไหม คือ Git develop เสร็จแล้ว my develop แล้วมันอาจจะชนกันใช่ไหมวิธีที่เราแก้ไขได้เนี่ยครับก็คือ เรียกว่าการสร้าง branch แล้วกันครับ คือเรามีแบบ develop ตรงกลางใช่ไหมเราแบ่ง branch ออกมา เช่น Google อาจจะสร้าง ฟีเจอร์ใหม่นะครับ ออกจาก ออกจาก branch ออกจาก main branch นะครับ branch กลางใช่ไหมแล้วก็ค่อย develop ใน branch นั้น ที่อาจจะ develop อีก branch หนึ่งได้นะครับ เราก็เรียกว่า branch เนอะแล้วเวลา เราทำการ merge เข้าไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้ กุกกิกสามารถตรวจสอบได้ด้วยว่าตอน merge เนี่ยมันดูโอเคหรือยังหรือว่ายังไม่โอเคนะครับ สิ่งที่เรียกเรียกว่าการ merge แล้วตรวจสอบเนี่ยเรียกว่า merge request หรือ pull request นะ คือพอเรา develop branch ใหม่ไปเรียบร้อยใช่ไหมครับ มี history ใน branch แล้วเรา pull เข้ามาเนี่ย ก็ให้กิกตรวจสอบได้นะครับ ก็เรียกว่า pull request นั่นเอง เมื่อเรา pull request เรียบร้อยเนี่ยครับ แล้วก็ Google approve สมมุติว่าพี่แยก branch ไปแล้วก็ pull เข้ามาให้ Google request ให้ Google ดูใช่ไหมครับ พอ Google บอกว่าโอเค ก็ทำการ merge ได้นะครับ เข้ามาใน main branch ของเรา หรือว่าถ้าเป็น Google develop ไปเราก็เรียกพี่มา ดู pull request นั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ merge เข้าไป ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวถัดจากนี้เนี่ยเราจะไปลอง เปิด repository กันดูเนาะ เปิด repo กัน แล้วก็ลอง add ไฟล์นะครับ โดยที่เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า GitHub Web Based Editor นะในการ edit ไฟล์ไปก่อน เป็นแบบเบื้องต้นง่ายๆนะครับ ให้น้องๆดูว่าหน้าตาของการสร้าง repository ใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในในเว็บไซต์ของ GitHub เลย นะ โอเคครับ อ่ะเราก็เข้ามากันนะครับที่เว็บไซต์นะครับ github dot com นะครับ อันนี้ก็พี่ก็สมมุติว่าน้องๆแบบว่าสมัคร GitHub เรียบร้อยแล้วกันนะครับ ก็จะมีหน้าโปรไฟล์ของตัวเองใช่ไหมครับ แล้วก็ มีโปรไฟล์ต่างๆ อาจจะมี repository สำหรับคนที่เคยทำมาแล้วนะครับ ก็จะมี push history ต่างๆนะครับ วิธีการที่เรา add repository ใหม่เนี่ย เราสามารถทำได้โดยการไปที่ repository ครับ แล้วก็กดคลิกคำว่า new ครับ แล้วก็สร้าง repo ใหม่ขึ้นมาได้เลย อาจจะเป็นแบบ repo ชื่อ A I Builder Project ก็ได้ AI Builder ขีด project นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นโปรเจกต์อะไรบางอย่างก็ได้แบบ text classification อะไรเงี้ย ก็ตั้งชื่อตามที่แบบว่าโปรเจกต์ที่เราทำได้เลยนะครับ มี description ต่างๆ ใช่ไหมครับ เป็น public หรือ private นะครับ public คือคนอื่นดูได้ private คือเราดูได้คนเดียวนะครับ กับกับ developer ที่เป็น collaborator ของเรานะครับเราอาจจะ add readme file นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่า git ignore นะ git ignore เนี่ยจะบอกว่า มีไฟล์อะไรบ้าง หรือว่าชื่อสกุลไฟล์อะไรบ้างที่เราไม่อยากจะ push ขึ้นมาอยู่ใน repo นี้นะครับ เช่นมันอาจจะเป็นไฟล์ที่เราอยู่ใน Mac ใช่ไหม เราอาจจะมีแบบไฟล์แบบ .ds store ที่มันแบบชอบสร้างขึ้นมาเป็น temporary file เงี้ยเราไม่อยากจะ push ขึ้นมานะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้ แล้วก็มี license นะครับ license นี่ก็เอาเราให้เป็น เอ็ม ไอ ที license ก่อนละกัน เพราะว่าเป็น license เปิดนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ตอนสร้าง repository อ่าแล้วก็จะกดสร้างนะครับ เท่านี้เราก็จะสร้าง repository ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ใน GitHub ง่ายมากๆ เราก็คือเราย้อนนิดนึง เพราะว่าเราสร้าง repo ตรงจาก GitHub นะครับ เราค่อยโคลนลงมาที่เครื่องเราเราค่อยแก้ก็ได้นะครับ ก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเรามี repo นี้นะครับ แล้วเราต้องการจะแก้แล้วกัน แก้สิ่งต่างๆใน repo นี้เนี่ย มีวิธีทำการมีวิธีทำง่ายนิดเดียวครับ คือเปลี่ยนจาก dot com ครับ เป็น dot dev นี่คือเรามีลิงก์อยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นเป็นชื่อเรา github dot com ชื่อเรานะครับ แล้วก็ slash A I builder project ใช่ไหม text classification เราเปลี่ยนจาก dot com เป็น dot dev นะครับ แล้วก็กด run ครับ GitHub ครับ ก็จะเปิดเขาสิ่งที่เรียกว่า code space ขึ้นมา คือเรามี code space เนี่ยที่น้องๆสามารถ edit ได้เลยบนเบราว์เซอร์นะครับ ปกติเราอาจจะต้องดาวน์โหลด Visual Studio Code ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น Visual Studio Code ที่อยู่บนเว็บไซต์เลย ก็สิ่งแรกที่ GitHub มีครับคือ readme file นะครับ readme dot md เราเขียนชื่อโปรเจกต์ของเราได้นะครับ ไอ้ pound เนี่ยก็คือเป็นอักษรที่บอกว่า อันนี้คือเป็น header อาจจะบอกว่าเป็นแบบ ถ้าน้องๆแบบอยากจะดูว่ามันออกมาเป็นหน้าตายังไงเนี่ยก็คือกดไปกดคลิกที่มุมขวาบนได้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่า preview นะครับ show preview ก็จะเห็น preview ได้ คือในโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยน้องๆอาจจะใส่แบบ requirement เข้าไปได้นะครับว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยใช้อะไรบ้าง อาจจะใช้แบบ transformer เวอร์ชันต่างๆ ใช่ไหมครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราเขียนเป็น code chunk ได้ด้วยนะ โดยใช้คำสั่งเขาเรียกว่า backtick นะครับ เปลี่ยนเป็น backtick สองอันเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนจาก text เป็นเป็นเป็น code chunk ใช่ไหมครับ เราอาจจะใส่แบบ code chunk เช่นแบบว่ามี import transformer อะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นภาษา Python ได้โดยใช้ py ตรงนี้ py นะครับ ก็จะกลายเป็น import transformer หรือว่า from transformer import pipeline อะไรเงี้ยนะ เท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ readme ออกมาแล้วนะครับ แบบเร็วๆเนอะเรามี git ignore เนี่ยที่เราคลิกเข้าไปนะครับ ถ้ามุมซ้ายบนเราคลิกเข้าไปที่ git ignore เดี๋ยวขอขยายให้อีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน git ignore เนี่ยพอเราคลิกกดคลิกเข้าไปนะครับ ที่ที่บอกว่ามีไฟล์อะไรบ้างที่เราไม่อยากจะ push ขึ้นไปใช่ไหมครับ ก็จะมี .python .x อะไรเงี้ยที่เราไม่อยากจะ push ขึ้นไปเนอะเราอาจจะแบบเพิ่มเพิ่มก็ได้ เช่นแบบว่าอาจจะมีแบบ .ds store อะไรเงี้ยครับของ Mac อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเราก็เพิ่มไม่ได้กด save นะครับ แล้วก็จะมี license ต่างๆ ที่เราก็ไปแก้ได้เช่นกันนะอันนี้ GitHub เขาใส่ชื่อมาให้เลยเรียบร้อยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็กดคลิกขวาได้อัปโหลดไฟล์ที่น้องๆทำในเครื่องใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะอัปโหลดขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะกด new file ตรงนี้เลยก็ได้ เป็นแบบ .python ใช่ไหมครับ แบบอ่าตรงนี้ก็แบบ main dot py เฉยๆก็ได้ ก็เขียนไปว่า import torch อะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อ import อะไรต่างๆก็ได้นะครับ from transformer import pipeline อะไรเงี้ยครับ เราก็เขียนได้นะครับ คือเป็นการเก็บไฟล์ต่างๆ แล้วกันที่ที่เรา develop มานะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเราบอกว่า โอ้ เราแก้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราต้องการเก็บ history ที่เราแก้ไปใช่ไหมครับ สมมติว่าเราแก้ readme ไปแล้ว เราเพิ่ม main dot py ไปแล้ว แล้วเราก็เพิ่ม git ignore เข้าไปแล้ว สิ่งถัดไปที่เราจะทำเนี่ยก็คือการ add ไฟล์ใช่ไหมครับกุกกิกเราก็เข้าไปที่
ถูกต้องครับ
source control นะครับ เข้าไปที่ source control เนี่ย วิธีการ add ไฟล์เนี่ยทำได้สองแบบคือใช้ command line ใช่ไหมครับ โดยใช้ git add แล้วก็ชื่อไฟล์ หรือว่าใช้ tools ของที่ Visual Studio Code หรือ Code Space เนี่ยให้เรามาได้เลยก็คือใช้ปุ่มบวกแค่นั้นเอง คือมันก็จะ track ดูว่ามีไฟล์ไหนที่เปลี่ยนบ้าง แล้วเราก็บวกเข้าไป อ่าเปลี่ยนละ main ไปอยู่ใน stage อ่าสามไฟล์นะครับ เท่านี้เนี่ยเราก็จะเอาสามไฟล์เนี่ยเข้าไปอยู่ใน staging area แล้วเรียบร้อย มันจะชื่อว่า stage change อยู่ สิ่งถัดไปที่เราจะทำก็คือบอกว่าเราแก้อะไรไปใช่ไหมครับ ในที่นี้พี่ก็จะบอกว่าเราแบบ add readme อ่า update git ignore แล้วก็ add main ใช่ไหม main dot py อ่าประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็ commit กับ push ได้เลย commit ก็คือว่าเราจะเก็บ history ที่เราแก้ไปเนี่ย แล้วก็ push เข้าไปใน GitHub ครับ กดคลิกเท่านี้ครับ เราก็เรียบร้อยแล้ว เราจะมี commit ใหม่เนี่ยเข้าไปใน GitHub นะครับ อยู่ใน main branch ถ้าเรากลับไปดูใน .com ก็ได้เนอะเราเปลี่ยนกับ จาก .dev เป็น .com ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีอัปเดตใหม่ขึ้นมาแล้วใน repo ของเรานะครับ นี่มีชื่อทิติพัฒน์ A นะครับ ขึ้นมา readme update git ignore แล้วก็ main นะครับ มีสอง commit และใน repo ของเรา แล้วก็ readme ของเราหน้าตาเปลี่ยนไปแล้ว จากเดิมนะมี main dot py ด้วยเราคลิกเข้าไปได้อ่าอันนี้ก็ยังไม่มีโค้ดอะไรนะ แต่ว่าเราก็ให้ดูเป็น test เฉยๆนะครับ สมมุติว่าน้องๆเนี่ยจะต้อง submit project final project เข้าไปบน GitHub ใช่ไหมครับ แล้วก็มี commit history นะครับ ที่บอกว่าเรามี history แรกเนี่ยก็คือเราตอนเราเปิด repo ใช่ไหมครับ แล้วก็ history ที่สองเนี่ย ก็จะบอกว่าเราแก้อะไรไปบ้างใน history ที่สองนี้ครับ ก็มีชาที่บอกนะครับ เป็นชุดโค้ดนะครับ ที่เราเอาไว้ track history ของเราได้ นอกจากนั้นก็ยังมีปุ่มต่างๆนะครับ ที่เราทำทำได้นะครับ ก็เป็นมี setting เรา add เพื่อนเข้าไปก็ได้ใน collaborator นะครับ แล้วก็สามารถไปดูได้ด้วยว่ามี branch อะไรอยู่บ้างนะครับ วิธีการสร้าง branch เนี่ยสร้างบน GitHub ก็ได้ หรือว่าสร้างใน local computer ของเราก็ได้นะครับ ถ้าเป็น GitHub เนี่ย เราคลิกเข้าไปใน branch นะครับ แล้วก็กดคำว่า new branch อาจจะสร้างชื่อว่าแบบ update main ก็ได้ แล้วก็ create branch ขึ้นมานะครับ เราก็จะมี main branch แล้วก็คลิกเข้าไปใน main branch นั้นได้นะเราก็จะมาอยู่ใน main branch ใหม่ update main มันแตกออกมาจาก main branch ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเข้ามาในหน้าตามันจะเหมือนเดิมอยู่ตอนนี้ แต่เราก็ไป edit มันได้นะครับ โดยที่เราเปลี่ยนจากตอนนี้เราอยู่ใน tree เนี่ย tree ใหม่นะครับ เป็น update main ใช่ไหมเราเปลี่ยนเป็น dot dev ได้ในนี้ก็จะเป็น main เป็น update main ของเรานะครับ เป็น branch ใหม่ของเรา เราอาจจะอัปเดตอะไรบางอย่างก็ได้ เช่นแบบว่า type เท่ากับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างเฉยๆนะ ก็เราสมมุติเราแค่ add สองบรรทัดก็ได้ครับ แล้วก็กลับมาที่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเดิมของเรานะครับ ตรงปุ่มที่เป็นเหมือนแบบเป็นตัวเหมือนแยกออกมาสองอัน เป็นเหมือน branching นะครับ กดบวกเข้าไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็เขียนว่าเราทำอะไรไปใช่ไหมครับ อย่างเช่นเราอัปเดต main dot py ไปนะครับ แล้วก็ commit กับ push เข้าไปได้ ทีนี้ commit กับ push เนี่ยก็จะ push เข้าไปใน branch ที่ชื่อที่ที่เราสร้างมาใหม่ ชื่อว่า update main ใช่ไหมครับ เท่านี้ครับเรียบร้อยแล้ว เราสร้าง branch ใหม่ อัปเดตโค้ดแล้วก็ push โค้ดเข้าไปใน update main branch นะครับ พอเรากลับเข้ามาใน .com ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่ามีการ compare pull request แล้ว เราคลิก compare กับ pull request ได้ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยใน update update main เนี่ย เราอยากจะ compare แล้วก็ pull request ไปใน main branch นะครับ เราก็บอก update main dot py นะครับ adding อ่า pipe example ก็ได้เนี่ยประมาณนี้ อาจจะ add reviewer ก็ได้ ถ้าพี่มีกุกกิกอยู่ใน repo เนี่ยก็ add reviewer เป็นกุกกิกได้ หรือทำคนเดียวก็ได้นะครับ ก็คนเดียวก็คือทำ pull request นี้นะครับ create pull request นะครับ แล้วก็
เออ
รอ GitHub นิดนึง ก็ถ้าเราเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน main branch ใช่ไหมครับ main branch ที่อัปเดต สี่ นาทีที่แล้วยังเป็น หกสิบห้า เอฟ อยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปในอัปเดต main เนี่ย จะเห็นว่าเมื่อกี้เป็นสอง commit นะครับ ตอนนี้เป็นสาม commit แล้ว แล้วก็พอคลิกเข้าไปดูใน commit history เนี่ย จะมีอัปเดต main เพิ่มเข้ามานะครับ เทียบจาก main เฉยๆนะ ถ้าเรากลับไปดูใน main ก็ได้ นี่มีสองอัน มี อี หก กับ หกสิบห้า แต่ว่าพอเข้ามาในอัปเดต main เนี่ย ก็จะมี อี หก หกห้า มีอันใหม่ที่เป็น เจ็ดเก้า เข้ามา พอเรามีอัปเดต main ที่เป็น branch ใหม่ของเราเนี่ย เราก็ทำการ pull request กลับไปได้นะครับ ว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมี conversation เนี่ย สมมุติว่า อาจารย์หรือพี่เนี่ยมีกุกกิกอยู่ใช่ไหมครับ กุกกิกก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ว่า อุ๊ย อันนี้ยังไม่ใช่ อันนี้ต้องแก้นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ มี commit ว่าเราทำอะไรไปบ้างใน ในการ pull pull request นี้อาจจะมีแบบหนึ่ง commit ก็ได้ อาจจะมีหลาย commit ก็ได้ครับ แล้วก็มีไฟล์ที่เปลี่ยนไปว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เราแค่ใส่ pipeline ที่เป็น text classification แล้วก็ print pipe ใช่ไหมครับ พอเรากลับมาที่ pull request อีกรอบหนึ่งก็ สามารถ merge เข้าไปได้นะครับ ใน main branch ของเราครับ กด confirm merge นะครับ แล้วก็ กด merge เท่านี้ครับ เราก็จะแตก branch มาแก้ไฟล์ใช่ไหมครับ แล้วก็ merge เข้ามาได้ครับ พอกลับคลิกเข้าไปใน โปรเจกต์กลางเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีสี่ commit นะครับ มันเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่ง เพราะว่ามันมี merge เข้ามาด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ คือมันก็จะมีมี commit มี main branch นะครับ main dot py ที่เราเพิ่งแก้ไปใช่ไหมครับ แล้วก็มี merge ที่เราเพิ่งจัดการครับ ที่เราจัดการ merge ก็จะเห็นว่าถ้าเราคลิกเข้าไปใน main เนี่ย ก็จะมี pipeline ที่เราเพิ่มเข้ามา print เพิ่มเข้ามาครับ นะครับ เราอัปเดตแค่สองบรรทัด <laughs> น้อยมาก นะก็เท่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแบบ basic ให้น้องๆเนะสามารถ อัปโหลดไฟล์เข้ามา แล้วก็แก้ไฟล์ต่างๆ เพื่อที่จะ push เข้ามาใน GitHub ได้นะครับ เป็นใช้สำหรับแบบ present ในวันสุดท้ายใช่ไหมที่เราต้องมีโค้ดอยู่ใน GitHub ด้วย
อย่างอย่างโอ Git clone นะครับอาจารย์
Git clone เนี่ยทำได้ใน repository ของเราครับ ก็คือวิธีการนี้ก็คือเราสามารถ copy link ของ GitHub เข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปิด สิ่งที่เรียกว่า terminal นะครับ ไอ้เมื่อกี้ที่เราทำทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน ออนไลน์เนอะเราอยู่ใน GitHub นะครับ แต่ว่าที่เราบอกว่า Git เนี่ยเป็น distributed version control นะ เราสามารถโหลดโฟลเดอร์เนี้ยลงมาที่ เครื่องของเราได้ โดยใช้คำสั่ง git clone นะครับ แล้วก็ทำการ git clone ได้ แล้วก็แค่ copy link จาก หน้านี้นะครับ ลงไปใน Desktop ของเรานะครับ กดแปะเข้าไป กด Enter นะครับ ก็จะมี clone repository ลงมาแล้ว พอเรา list เนี่ยก็จะเห็นว่ามี AI Builders Project อยู่ในโฟลเดอร์ของเราครับ เราก็เข้าไปได้ครับใน AI Builder Project ถ้าน้องๆมี Visual Studio Code เนี่ยสามารถเปิดโฟลเดอร์ได้ด้วยนะ โดยใช้โค้ดจุดครับ โอเค พอกลับมาที่หน้าสไลด์นะครับ ก็นี่ครับ ที่เราบอกว่าเราสามารถแก้ไฟล์ใน Visual Studio Code ก็ได้นะครับ ถ้าน้องๆโหลด Visual Studio Code มาเนี่ย Visual Studio Code เนี่ยทำตัวเป็น text editor แล้วก็เป็นเป็น ไอ ดี อี ได้ก็คือสามารถ run Python ในใน Visual Studio Code ได้เลย ในที่นี้เนี่ยเรามองในเชิงแบบการแก้ไฟล์นะเป็น text editor ก็ได้นะครับ แล้วก็พอเราแก้ไฟล์เรียบร้อยเนี่ยเราก็ใช้คำสั่ง git add ชื่อไฟล์นะครับ git commit เราทำอะไรไปใช่ไหมครับ แล้วก็ git push ได้ มันก็จะ push ขึ้นไปใน GitHub ครับ เราอาจจะต้องทำการลิงก์นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ push ขึ้นไปได้นะครับ ส่วนบรรทัดล่างนี่ก็จะเป็นวิธีการ branching นะครับ เราสามารถ check out branch ใหม่ได้นะครับ ใช้คำสั่ง git check out ขีด b เพิ่ม branch ใหม่นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม git add file git commit git push นะครับ แล้วก็พอเรา push มาเรียบร้อยเนี่ย เวลาเราเข้าไปดูใน GitHub เนี่ย ก็จะสามารถทำการ pull request ได้ เหมือนที่เราเคยทำกันไปครับ
ไอ้ตรง git checkout ขีด b นี่คือเฉพาะสร้าง branch ใหม่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดมี branch เดิมคือไม่ต้องขีด b แล้วเราก็แบบเป็นชื่อ branch ก็จะย้าย branch ได้เลย
ถูกต้องเลยครับ อันนี้ อันนี้กุกกิกพูดถูกต้องครับ ก็คือถ้าเรามี branch แล้วเนี่ยที่มีชื่อ เช่นมีชื่อ feature branch เนี่ย เราใช้ git checkout แล้วก็ไม่มี dot ขีดขีด b แล้วก็ใส่ชื่อ branch เข้าไปได้เลย มันก็จะย้ายไปที่ branch นั้นๆครับใน local repository ของเรานะครับ สิ่งที่น้องๆต้องการก็คือมีมี Git ใช่ไหมครับ ที่ต้องลง แล้วก็อาจจะมี Visual Studio Code ที่มาใช้จัดการไฟล์ตรงนี้ครับสำหรับน้องๆที่ต้องการอ่านเพิ่มเติมนะครับ ก็มีอาจารย์ตุลนะครับ ตุลาการเนี่ยก็เคยเขียนบล็อกไว้ในปี สองพันสิบห้า นะครับ อาจจะน้องๆอาจจะเพิ่งเกิดตอนนั้น <laughs> ก็มีบล็อกของ Git เนี่ยที่สามารถไปอ่านกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีแบบ tutorial เยอะแยะนะครับ เกี่ยวกับ Git เนี่ยที่ไปดูกันได้ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ทั้งทั้งในประเทศของเรานะที่แบบ tutorial ต่างๆ ที่คน push ขึ้นไปนะแล้วก็มีของเราที่แบบที่อาจารย์ตุลเขียนไว้ด้วยนะครับ ใน Tuple Blog นะครับอ่า slash yut ขีด git ขีด part หนึ่งเนี่ยที่เข้าไปดูกันได้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมวิธีการรันบน local laptop ที่บอกไปนะครับ ก็ทำกันได้เช่นกัน หรือว่าถ้าใครบอกว่า อุ๊ยทำในเอ่อ Code Space เนี่ยง่ายกว่าก็ทำใน Code Space ก็ได้ หรือบางคนอยากจะทำแบบ Code Space แต่ใน local computer ก็ได้เหมือนกันโดยการดาวน์โหลด Visual Studio Code นะครับ ก็วันนี้ก็สอน Git ไว้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวถ้ามีใครมีคำถามเพิ่มเติมเราก็อัดวิดีโอเพิ่มได้นะครับ ก็ให้น้องๆเห็นภาพเฉยๆว่า Git เนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็ลองแก้ไฟล์ได้ยังไงในคอมพิวเตอร์ครับ
ขอบคุณอาจารย์ไม้มากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน tutorial หน้าๆนะครับ ขอบคุณครับ